เออ
เรียบร้อยครับ
เอา อย่าเล่นดูสนวับโน่ มาเพื่อน
สวัสดีค่ะ
มาในมาจัดการ
วันนี้เราก็กลับมาพบกับช่องน้องวายุ Channel อีกแล้วนะคะ
โคเลย จับหู
ค่ะ วันนี้น้องวายุแล้วก็
ช่วง เหยียบซ้ายขาซ้ายเหยียบกด
คุณแม่กันเกลานะคะ มีควานคนใหม่มาค่ะ
เอาขึ้น
ไปดูกันว่าควานคนใหม่คนนี้เป็นใครค่ะ
เอาขึ้นไป ช่วง
ขึ้นไม่ไหว
ตอนนี้ควานคนใหม่กำลัง
ไหวสิเอาขึ้นเลย
จะขึ้นไปอยู่บนคอของพานกันเกลาแล้วนะคะ
มันไม่แต่ทำอะไรหรอก
อย่าเพิ่งอย่าให้ช้างขยับเด็ดขาดอย่าให้ช้างขยับเด็ด
เอา <laughs> เอ็งเถิบมาหน้าเลยขี่แล้วก็จับเชือกคอไว้มา อ้าวเดี๋ยวจะพาน้องวายุไปกินหญ้าหรือไปอาบน้ำมูล ให้หลานมันขี่ ให้เด็กๆขี่ว่า มันจะไปตามถนนไหมนี่
อันนี้เราก็จะพาช้าง
เขาจะออกแล้ว เอาเดี๋ยวให้อ้วก่อน ต้องมัดคอเขาว่าออกถนนใหญ่ทางลาดยางกลัวรถเขาเฉียว ว่าเขาชน ตอนนี้กำลังมาเจอกับวัวนะครับ
ตัวที่น่ารักทุกตัว
โอ้จังฟ้าเลย
แล้วก็ นี่ค่ะ
จังฟ้าเที่ยวเลย
อันนี้เราก็จะออกไปแล้วนะคะ
ว่า
โอ้ยหัว
มันจะไปไหมเออ
อายุ
มาเร็วเดินไป
มาเร็วแล้วก็จะพาช้างไปที่น้ำมูลกันนะคะ
ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ เรากำลังจะไปที่ป่าไปกินหญ้า ไปที่น้ำมูลที่น้องไปเป็นประจำทุกวันค่ะ
อยากไปแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว
อันนี้ก็เดินให้ช้าง
ว้านี่
แวะอีกแล้วค่ะ แวะทุกที่เลย ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ถนนใหญ่กันแล้วนะคะ
แล้วก็จะไปกันเลย
มองแม่
โบกมือหน่อย
ไหน อะไรกล้าได้งานทำไมเนี่ย
ดูเทวฤทธิ์สิคะร้องคิดถึงค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่ม
มือสั่นไหม
เข้าสู่ถนนใหญ่กันแล้วนะคะ
เอาระวังรถนะระวังรถนะ
ก็เห็นไหมคะว่ามีรถเยอะอยู่พอสมควรค่ะ เราเลยต้องผูกที่คอน้องนะคะ
รถมานี่
กันน้องซนวิ่งไปหารถนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าควานจะเดิน กั้นฝั่งรถผ่านไปมาตลอดนะคะ เพราะเจ้าวายุนี่ซนมากๆเลยค่ะ ต้องระวังไว้ก่อน
ระวังแล้วเดี๋ยวรถมา เป็นยังไงมีสนุกไหม
จะเห็นได้ว่าน้องหันซ้ายหันขวาตลอดทางเลยค่ะ ควานเลยต้องระวังมากๆ
เดี๋ยวฝึกควานหน่อยฝึกควานใหม่หน่อย
ผ่านสะพานนี้ไปก็จะถึงทางลงไปในป่าแล้วก็จะพ้นถนนใหญ่กันแล้วนะคะ
ออกด้านนี้แหละรถมันมาด้านนี้ให้ ขวางรถไว้
มันจะเลี้ยวผ่านแล้วใช่ไหม
มีหันมามองกล้องด้วย
ระวังรถระวังรถอย่าไปเล่นรถของเขา
เริ่มละเริ่มละเริ่มควานหาขาควานน้อย
ระวังรถสวนมานะ วิ่งเร็วด้วย ระวังรถสวนมาวิ่งเร็วด้วยไปเลย
นี่เห็นไหมคะ เราเลยต้องผูกคอน้องไว้แล้วก็กันน้องไว้นะ กลัวน้องวิ่งหารถค่ะ น้องยิ่งซนอยู่ด้วยนะคะ
ระยะทางไม่ไกลไม่ไกลก็ประมาณ กิโล10 แอบรถน้อยวะ
ก็มันรู้ไงว่าจะถึงตรงที่มันเคยรู้
โอ้ ควานน้อย ระวังมันจับขาขาน้อยมันให้มันคำอย่างนั้นแหละควานน้อย มันต้องควานคมคำดูก่อนว่าอายุ มันต้องจับขาดูก่อน ว่าใช่ควานไหม
เขาก็จะแวะกินตลอดทางเลยนะคะ
แก้มเลยมา
เล่นกับกล้องอีกแล้วค่ะ เห็นกล้องเป็นไม่ได้เลยเจ้าวายุเนี่ย เลี้ยวขวาแยกนี้แล้วก็จะพ้นถนนใหญ่กันแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็จะมาดูกันว่า วายุกับแม่เนี้ยจะแกล้งอะไรควานน้อยของเรากันบ้างนะคะ
ถึงไม่ได้อากาศมันร้อนเป็น เย็นๆผมจะวิ่งแข่งกัน
ถ้าเย็นๆก็ไม่
แข่งกันก็จะวิ่งเย็นๆจับเองไม่เป็นไรมันจับไว้อย่างนั้นแหละ ควานช้างมันจับอย่างนั้นแหละ
มันจะดึงรองเท้าแก้ม
อย่าไปดึงรองเท้าเขาเนี่ยควานอยู่นี่
เรียบร้อยครับ
อย่าเล่นดูสนวับนู่นโยนมาแล้ว โอ้สนมาก อันนี้ควานสำรอง
ควานสำรองโดนดึงรองเท้าไปแล้วเรียบร้อย
นี่แล้ว โอ้ยจิ๊ก ควานสำรองโดนดึงรองเท้าแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาดึงเก็บมาให้
โอเคค่ะ
มันก็จับอย่างนั้นแหละมันความดูควานสำรองอย่างนั้นแหละ อย่าดึงขาควานสำรองนะวายุ
เฮ้ย
ดื้อไปดึงรองเท้าเขาทำไม
กินด้วยเล่นด้วย
อันนี้ช้างมันกินหนามได้ยังไงคะ
สนจังเลย
ช้างจะกินหนามกันได้ยังไง
เอคุณแม่นี่ก็แวะตลอดทางเลยไม่รู้ว่าหิวจริงๆหรือว่า ลองเชิงควานใหม่นะคะเพราะว่าปกติก็ไม่ได้แวะบ่อยขนาดนี้
เราชอบเล่นกล้อง
หรือไม่ก็ไม่ได้แวะเลยนะคะ
เฮ้ย มาเร็ว พอแล้วกระดิกมา มาเร็วควานสำรอง มันจะเชื่อไหม
เชื่อครับ
เก่งมาก
มาเร็ว
จับมือหน่อย จับเร็วมือหน่อย
ดูเจ้าวายุเขาหยอกควานตลอดทางเลยค่ะ
ไม่มีอะไรดอก
เล่นกับควานเพราะว่าติดควานมาก
จับหัวอีกโอ้ ดื้อจังเลยโอ้ยจับหัวอีกดื้อ มา วันนี้ไม่วิ่งหรอกตอนเช้า วิ่งแข่งกันไม่ได้มันร้อน
วิ่งแค่แป๊บเดียวก็เหนื่อยจ้า
มันร้อนมันร้อน
วิ่งตอนเย็น
มันร้อนมันร้อนเจ้าวายุ ชอบติดควานชอบเล่นชอบแกล้งเหรอ
วายุเป็นแบบนี้แต่ดีนะคะ
เดินเบียดไว้เลย ที่มันเจ็บใช่ไหมเนี่ยครับ ดูหน้าแก้มมันเดี๋ยวมันเล่นโคลนสัตว์ตัวเองแก้ม
สา
มันโซนไหนเดี๋ยวมันเล่นโคลนเว็บเว็บระวังนะ
ก็ลงเล่นน้ำก็ได้ตัว
กล้องระวังนะเดี๋ยวโดนเว็บ เว็บ
ต้องหลบจ้ะเพราะว่านางโยนโคลนใส่เรา
โซนของมันอย่างนี้แหละ
ดูน้องกิน
ของวายุอย่างนี้แหละเดี๋ยวไปนอนเกลือต้ม จับมือแก้มวับนู่น จับขาวับนู่นเห็นไหม
เริ่มแล้วเริ่มแกล้งควานอีกแล้ว
เดี๋ยวไปโกรธควานน้อย ดูความซน เฮ้ย หยุด
ตอนนี้มีรถกำลังมาเราต้องแวะหลบก่อนจ้า
หยุดลงไปก่อน ถอยมาถอยเลยเข้าถนนก่อน
เป็นรถขนดินนะคะแล้วต้องหยุดรอให้รถไปก่อน เพราะว่าซอยค่อนข้างเล็กนะคะ ถนนชัน
อันนี้ร้อนสงสัยเขาจะวิ่งตามรถเลยนี่ ถอยถอยนี่
น้องจะวิ่งตามรถค่ะ
ระวังรถตามรถเด้ อย่าแกล้งพี่เขา
เล่นได้แต่อยาก
งานวายุบอกว่าอย่าแกล้งพี่เขาไง
เริ่มอีกแล้วเริ่มอีกแล้ว เริ่มจับขาควานน้อยอีกแล้ว
เล่นได้แต่อยาก
เจ้าวายุนี่นอ โอ้สนจังเลย สนแต่น่ารักนะครับ งามแล้วอีกสักครึ่ง
ดูนะคะ เดินเลี้ยวไปเลี้ยวมา
ทางอีก
อาจจะถึงครึ่งทางแล้วนะ
พักอีกแล้วค่ะ
มาเลย
กินทุก
เดี๋ยวเขาจะเล่นโคลนให้ดูนะเดี๋ยวค่อยไปล้าง
ที่เลย ใช่ไหม
เล่นชัดนะ
มีความเดินเบียดควาน โอ้โห วายุ
เดี๋ยวค่อย เฮ้ย
วันนี้ก็จะไม่ถึงแม่น้ำมูลสักทีนะ ปกติก็จะถึงเร็วกว่านี้นะ แต่อันนี้คือแบบเหมือนแกล้งควานน้อยเลย
เดี๋ยวช่วงเช้าเช้า จะเล่นโคลนจับขาควานน้อยแล้ว
โอนอีกแล้วค่ะ วันเรามาดูกันว่าควานน้อยจะโดนอะไรอีก
เจ้าวายุระวัง เยอะ อย่าแกล้งพี่สิจะหยอกพี่แรง ดูเขาจะเล่นโคลน ลองขับล่องมา ดูแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว เล่นแล้วถึงแม่ถึงลูกแล้ว เล่นแล้วเล่นแล้ว เล่นแล้วเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย เล่นแล้วเล่นแล้ว
ต้องหลบนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้ควานน้อยโดนแล้วนะคะเปียกเต็มตัวค่ะ
แกล้งเด็กเลยนี่ฮะ
ตั้งแต่
ทำไมไม่รังแกอะไรเพื่อนฮะ
มันกันน้ำได้
ไม่เป็นไร ไม่แกล้งเด็กแกล้งควานน้อยนี่แหละควานน้อย
ควานน้อยเริ่มบ่นแล้วตอนนี้
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาบน้ำถึงน้ำมูล
ตอนแรกจากอยากขี่ตอนนี้เริ่มอยากลงแล้ว
ฝากนาฬิกาหน่อยจ้า
อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาบน้ำมูล
ติดหลายคนเลย ชอบมากเลย
แกล้งควานน้อย นี่แหละ ควานน้อยชอบช้างนะควานน้อยนี่ เดี๋ยวไปอาบน้ำพร้อมช้าง แกล้งควานน้อยเร็วแท้มาถึงแม่ถึงลูกเลย หมุนซ้ายหมุนขวาคลายร้อน ชอบเล่นเลยเจ้าวายุ นี่แหละเดินตามทางตามถนน โอ้ เอาต้มไปจับขาควานน้อยแล้ว
เพื่อนทั้งแม่ไม่พอก็ต้องเพื่อน
วายุบอกสาดโคลนอย่างเดียวไม่พอต้องลองใจควานน้อยเยอะ
โอ้ดูความสนดูไอ้ยา
ๆเอออย่านะ
เล่นตุ่มแล้วเล่นตุ่มแล้ว
หนูจะเอาโคลนมาป้ายกล้องไม่ได้ลูก
ไม่ป้ายควานน้อยอย่างเดียวนะคะป้ายคนถ่ายด้วยค่ะ
เนี่ย อ้าวเร็วเร็วเร็วเดินแล้วก็จะถึงแล้วเนี่ยชอบแกล้งเด็ก
เดี๋ยวเราจะไปล้างตัวกันที่แม่น้ำมูลกันนะคะ
ชอบเล่นแล้วชอบเล่นแล้ว วายุชอบเล่นแล้ว
แต่ควานน้อยก็สนุกด้วย
ควานน้อยสนุกด้วย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วแม่น้ำมูลควานน้อย
ตอนนี้เรามาถึงน้ำมูลแล้วนะคะ เราจะได้ล้างตัวกันแล้ว
โอ้นั่นไงแม่เขามารอแล้วเต็มเลย
อันนี้ช้างก็เล่น
ทั้งแม่ทั้งลูกสาดใส่นะ
ไอตัวเล็กลงมาเถอะ แกล้งควานน้อย
วายุเขาก็จะดีใจมากเลยนะคะ เขาจะได้ลงน้ำแล้ว
อ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องวายุกับ ควานไปล้างตัวก่อนนะคะ
ใช่
แล้วคลิปที่น้องเล่นน้ำกับเด็กๆเราจะพากัน เราจะให้ดูกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม